เดินมา มาซื้อ มาซื้อของ มาซื้อยาปรับผ้านุ่ม ยาปรับผ้านุ่มหมด ซักผ้าจ้ะยายน้อยซักผ้า แม่น้อยซักผ้าค่ะ โอ้ยบัว สวนบัว อากาศดีไหมวันนี้ดูสิ เพื่อนๆอากาศดีมากๆเลย ตื่นขึ้นมามีแดด แม่น้อยจะซักผ้า ตากแดด มันถึงไม่ไม่เหม็นอับ ซักรีบซักแต่เช้า ตากแดดใช้ผ้านุ่มหอมๆซักไว้เฉยๆ ไม่ชอบอามักไว้เยอะของแม่น้อยมี ห้าหกตัวนี่แม่น้อยจะรีบซักเลย โน่นอันนั้นก็เซเว่น ขี้เกียจเข้าเซเว่น เพราะ มันมาซื้อหลังบ้าน ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกิน ขนาดแกงเห็ดเมื่อวานก็กินไม่หมด เหลืออยู่ถ้วย รู้เป็นไงถ้าของกินไม่หมดแล้วเหลืออุ่นไว้อยู่แต่ มันไม่อยากกินแหมกินซ้ำๆมัน มันเป็นยังไงไม่รู้เพราะชอบกิน นี่แหละไม่อยากทำกับข้าวทำก็ทำ เอาจ้อก็ทำไม่เป็นอีก แม่น้อยชอบทำ หรือจะสั่งส้มตำมากิน ซื้อ ซื้อส้มตำมากินบ่ ป่าหญ้าโอ้ย บ้านไม่มีคนอยู่นี่ก็มีแต่หญ้าขึ้นเนาะ เห็นไหม ดูตรงนี้ของแม่น้อยก็ขึ้นอีกแล้ว เฮ้ยรกรุงรัง เห็นไหม กอตะไคร่แม่น้อยก็ได้ งามหลาย นี่ต้น ต้นกระเจี๊ยบแม่น้อยสูงอาลาด นี่ต้นมะเขือไม่ได้ปลูกเดี๋ยวมันขึ้นเองดูสินี่ ดอกมะเขือเต็มเลย อืมเอ้า จะทางหญ้า เมื่อวานได้แค่นี้ นี่ได้แค่นี้เห็นไหม นี่เลียเลียมุมนั้น มุมแก่หัวนั่น มันมันไม่มีหญ้าหรอกมันขึ้นนิดๆหน่อยๆ อืม นี่ทางนี้ก็ห่างๆใบยะนางละมันหล่น แม่น้อยซักผ้าเอากับ กับพนมไปใส่ก่อน อืม ว่าจะให้คนซื้อของเก่ามาเอาตู้ เครื่องซักผ้าเก่านี่แต่ที่จริงมันปั่นได้เด้แม่น้อยเอาปั่นนั่น ผ้าเช็ดตีนนี่รถคันนี้ ไม่รู้จะขายให้ใครมันเกะกะ ไม่มีใครซื้อ ดูดิ รถมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่ากุ๊กกึก นี่ นี่จะให้ดูจักรยานนะ อันนี้ก็หนึ่งคัน หนึ่งคัน อันนี้ก็หนึ่งคันเห็นไหม นี่เสียหมอก นี่เสียหมอกคันมาเลยเลย เสียหมอกอันนี้ก็อย่างดี นี่ นี่ขี่ได้หมดไม่ไม่พัง เดี๋ยวแม่น้อยจะล้างไว้อยู่ให้เขาล้างไว้เอาออกมา ถ้ายางมันลุซึมก็จะเอาไปปะแค่เปลี่ยนยาง นี่อพาร์ตเมนต์ โอ้ยต้นมะกรูดจะมันดกหลาย แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ